สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การดูดวงชะตาโดยสายพานไพ่ยิปซี พบกับผม MINKGIPSY TAROT วันนี้เราจะมาดูดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ให้กับท่านที่เกิดวันเสาร์ สวัสดีครับคนวันเสาร์ เริ่มต้นขึ้นมาจากไพ่ใบแรกก็คือตัวเราสัญลักษณ์ที่เห็นก็คือห้าดาบ คือดาบก็ถ้าเทียบไพ่ป๊อกก็เปรียบเสมือนรูปโพธิ์ดำดาบหมายถึงอำนาจโดยรวมแล้วคนวันเสาร์เป็นคนดวงแข็ง นั้นมักจะเชื่อมั่นตัวเองในค่อนข้างสูงนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือการขัดแย้งกับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า ถ้าเป็นนักเรียนก็เถียงครูบาอาจารย์เป็นคนทำงานก็เจ้านายไม่รักผู้ใหญ่ไม่เปิดทางด้านความรัก จึงไม่ค่อยให้โชค คนวันเสาร์เนี่ยหาคู่ยากหลายคนก็บอกเมื่อไหร่จะมีคู่กับเขาสักทีดาวพระศุกร์ก็ย้ายเข้ามาอะไรต่างๆวันนี้วันศุกร์จะมีความสุขไหมถ้าเป็นดาบขึ้นมาก็แน่นอนเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคโดยเฉพาะไพ่ที่มาปิดตัวนี่ก็เป็นรูปสัญลักษณ์ของผู้หญิงถือดาบ Queen of Swords ในกระบวนไพ่ผู้หญิงทั้งหมดเนี่ยผู้หญิงถือดาบเขาบอกสารพัดจะร้ายขี้หึงเจ้าอารมณ์ หยิ่งมีทิฏฐิและไม่ง้อใครต่อให้อดเจียนตายก็ไม่ปริปากปริปากขอร้องความช่วยเหลือจากใครเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่รักเดียวใจเดียว ดาบก็คืออำนาจต้องลดลดดาบลงมาบ้างคืออย่าไปจู้จี้เคียวเรื่องส่วนมากง้อเพื่อนง้อฝูงง้อได้กับแฟนตัวเองนี่ไม่ง้อสัญลักษณ์ของ ดาบขึ้นมาเยอะมากนี่ก็เป็นไพ่ดาบอีกใบหนึ่งคนวันเสาร์โดยธรรมชาติโดยรวมก็เป็นคนดวงแข็งอยู่แล้ว โดยเฉพาะวันเสาร์เขาก็เป็น เลขเจ็ดอย่างเลขเจ็ดมาเล็งกับเลขห้าอีก ก็เจอกันก็ต้องฟันฝ่าฟาดฟันการงานในวันนี้หนักเหนื่อยติดขัดล่าช้าส่วนมากแล้วไปทำงานให้ใครมานักต่อนักในที่สุดก็ต้องกลับมาทำกิจการเป็นของตนเองจึงจะดีคนวันเสาร์นี่เป็นสร้างกิจการเองจะดีแต่ทำเป็นทีมนี่ไม่รุ่งคือใช้ใครก็เสียเวลาใช้ก็ต้องทำเองอ่ะงานคนอื่นก็เอามาทำหมด เลขห้าหมายถึงการขัดแย้งแน่นอนเลขห้ากับวันเสาร์นี่ไม่ค่อยถูกกัน ในภาพเป็นรูปคนห้าคนกำลัง ต่อสู้ขัดแย้งกันขัดบนขัดล่างกากบาทขัดขากันเอง ก็ เป็นธรรมชาติของคนวันเสาร์ซึ่งพยายามเปลี่ยนมุมมองและความคิดเนี่ยไพ่ใบถัดไป The Fool ก็มองให้เป็นเรื่องขำๆเป็นเรื่องสนุกสนานบางคนบอกขำไม่ออกชีวิตมันเหนื่อยเหลือเกิน มันเป็น The Fool เนี่ยใบใบนี้ก็บอกชีวิตเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยคือใช้ชีวิตชิลๆได้แล้วออกไปผ่อนคลายเลิกงานประจำก็มาดูหนังฟังเพลง หาเกมมาเล่นบางคนก็ติดเกม ลูกติดเกมแม่ติดแชทอะไรประมาณนั้น หลายคนบอก The Fool ก็คือคุยเรื่องสนุกนะ พูดเรื่องสนุกดูซีรีส์พักผ่อน วันหยุดสุดสัปดาห์เป็นวันที่ดี ไม่ควรเอาความกังวลมาเป็นความเครียดนะ มีโชคลาภคุยเรื่องสนุกพูดเรื่องสนุกแล้วจะดึงดูดโชคลาภได้ ดาวหรือเหรียญก็คือธาตุดินหมายถึงเงินทรัพย์ เหรียญขึ้นมาระดับเก้าเหรียญนี่ถือว่าให้โชคด้านการค้าขายการเงินการลงทุน จึง จะดีนะครับถ้าเทียบไพ่ป๊อกก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเหรียญเก้าเหรียญนี้ไม่ได้ขึ้นง่ายๆถ้าขึ้นกับคนวันเสาร์เรียกว่ามีเงินมีทรัพย์มีอำนาจแต่อาจจะไร้ไร้คู่เคียงกายโดยเพราะตั้งแต่เช้าเนี่ยดวงนี้จะเริ่มเฮงทางด้านการเงินเดินทางไกลจะได้ลาภใหญ่ไพ่ชาริออตก็คือไพ่การเดินทางการขนส่ง ยวดยานพาหนะนำโชคลาภมาให้หลายคนก็ ซื้อป้ายทะเบียนรถเฝ้าป้ายทะเบียนรถได้นะเลขนำโชคของตัวเอง งานที่ทำอยู่ก็เข้าระบบดีไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไขอะไรในวันนี้ก็ทุกอย่างก็จะดำเนินไปด้วยดีให้ประคับประคองคือไพ่ชาริออตเนี่ยถ้าแข็งก็พังก็ให้ควบคุมให้มีสติสัมปชัญญะฤาษีก็คือสติสัมปชัญญะนั่นเอง ให้ทบทวนเรื่องราวชีวิตให้ดีไพ่ฤาษี Hermit เขาบอกจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ ด้านความรักก็แน่นอนนะ เริ่มต้นเป็นไพ่ฤาษีขึ้นมานี่ก็ ใช้ชีวิตโดดเดี่ยวเงียบเหงาในวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนักในเรื่องความรักยกเว้นคนที่ มีแฟนแก่กว่าได้คนสูงวัยสูงอายุห่างกว่ากันเป็นสิบปียี่สิบปีแก่กว่ากันเป็นรอบอ่ะปีหนึ่งสิบสองปีเป็นหนึ่งรอบนั่นเองก็ทายว่าได้แฟนแก่กว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือการขัดแย้งดาบหมายถึงการใช้อำนาจให้ระมัดระวังการขัดแย้งกับกับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าหรือขัดแย้งกับผู้ใหญ่นั่นเองไพ่ดาบขึ้นมาเป็นใบสรุปให้ลดดาบลงมาบ้างคือลดทิฏฐิลงมา ไม่ควรใจร้อนวู่วามเพราะดาบจะขัดขวางโชคลาภได้ ส่วนด้านดีก็คือวันนี้ไม่มีเคราะห์ร้ายไม่มีภัยพิบัติอะไรที่สร้างความเสียหายกับดวงชะตาถือว่าเป็นวันที่เริ่มต้นขึ้นมาตัดสินใจทำอะไรไว้ก็ทายว่าจะสำเร็จโดยเฉพาะด้านการเงินการลงทุนนี่คือคำทำนายของท่านที่เกิดวันเสาร์ ประจำวัน ศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนดูไว้เป็นแนวทางเป็นเครื่องช่วยประกอบการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตประจำวัน ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจติดตามการดูดวงโดยเฉพาะผ่านไพ่ยิปซีพบกับผม MINKGIPSY TAROT ได้ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ